ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนเย้
สนับสนุนโดยสมุนไพรขี้ผึ้งและน้ำมันเหลืองตราโกครอส ข้าวหอมมะลิตราสารฝัน
อาจารย์เราอยู่กันที่ โรงแรมอมรี
ใช่ครับ
ดอนเมืองครับวันนี้GG Good Governance หรือว่าท้องถิ่นไทยเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
เรามาสังเกตการให้รู้ว่า ตัวแทนของพี่น้องประชาชน 76 จังหวัดนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยเรามาประชุมเรื่องอะไรนะอาจารย์
เมื่อวานเย็นท่านศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัย
เมื่อวาน เจ้าค่ะ
เลขา สมาคมพระปกเกล้า
ค่ะ
ครับท่านมาให้องค์ความรู้
เกี่ยวกับเรื่อง
บริบทใหม่
ของการ
ถ่ายโอนรพสต
โอ้ค่ะ
ครับยุทธศาสตร์ของการบริหารอบจยุคใหม่
จ้ะ
ควรเป็นอย่างไร
นั่น
ซึ่งองค์ความรู้เยอะแยะมากมายครับ
วันนี้อีฉันเย็นเป็นมากระจายแล้วก็ท่านดร.ภูนศสลัดทุกเนี่ย จะไปทุกจังหวัดเพื่อไปให้ดูว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยทำอะไรเพื่อพี่น้องประชาชนเขามีนโยบายอย่างไรมีการปฏิบัติมีการ ทำประโยชน์อะไรมากมายหนึ่งเบรกแล้วเบรกที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูเรื่องราวของการทำมาหากินแหล่งท่องเที่ยวอาจารย์
ใช่ภาคอีสาน
ภาคอีสาน
ครับ
แล้ววันนี้เราจะเริ่มที่สตาร์ทอัพที่
สกลนคร
สกลนครครับไปดูว่าดร.ชูพงศ์ นะคะของเราคำจวงของเราเนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครท่านได้เตรียมงานไว้มากมายทำสารสิ่งหลายอย่างที่เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพื่อสุขภาพ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทำอะไรบ้าง
จ้ะ
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน ต้องบอกว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเรา ทำงานในทุกมิตินะครับตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วก็โตขึ้นนะครับแล้วก็การประกอบอาชีพนะครับการเจ็บป่วย การดูแลผู้สูงอายุแล้วก็แม้กระทั่งการเสียชีวิตนะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเพราะนั้นภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเราได้วางแผนในทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เน้นอยู่ตอนนี้นะครับก็เรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับซึ่งก็มีการจัดงาน โคขุนโคเนื้อแล้วก็ วันกระบือแห่งชาตินะครับที่สกลนครเป็นครั้งแรกพัฒนาในเรื่องของวงการปศุสัตว์โคขุนสกลนครเยี่ยม ต่อไปเราก็จะมีนโยบายที่อาจจะพาออกไปชมก็คือสมาร์ทฟาร์มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผักออร์แกนิกนะครับแล้วก็ ฟาร์มของคนรุ่นใหม่เป็นยุคที่ใช้เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมขยะที่สะสมมา เป็นเวลา 30-40 ปี ก็จะเอาขึ้นมาทำลายเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับอันนี้ก็มีเอกชนมาร่วมลงทุนภาครัฐไม่ได้จ่ายนะครับในเรื่องของการลงทุนแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง คนจนคนพิการคนด้อยโอกาสร่วมกับสปสช.นะครับ ในการที่จะช่วยเหลือกลุ่มที่เข้าไม่ถึงในเรื่องของแหล่งงบประมาณนะครับ การเจาะน้ำบาดาลนะครับ การขอไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็การทำถนนสู่ไร่สู่นาด้วยนโยบายโครงการนอนนาแก้จนนะครับซึ่ง การทำโครงการนอนนาแก้จนก็คือการย้ายที่อยู่อาศัยกับที่ทำงานไปอยู่ด้วยกันแต่ก่อนพี่น้องประชาชนเนี่ยทำนา4 เดือนอีก8 เดือนทิ้งที่นาให้รกร้างว่างเปล่าต้องไปทำงานกรุงเทพวันนี้นโยบายนี้จะทำให้ลูกหลานกลับมาอยู่กับพ่อแม่สร้างความอบอุ่นในครอบครัวนะครับแล้วก็ใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดถึง12 เดือนแล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะประสานกับส่วนราชการอื่นไม่ว่าจะเป็นการผลักดันถนนสี่เลนระหว่างอำเภอนะครับ หรือ เส้นทางนะครับที่เชื่อมโยงโลจิสติกกับต่างจังหวัดนะครับโดยผ่านช่องทางของกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับวันนี้อบจ.สกลนครคือผู้ประสานนะครับโดยร่วมกับทางจังหวัดสกลนครท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านจุริรัตน์เทพอาจนะครับท่านก็มีนโยบายที่จะสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับพี่น้องชาวสกลนครแล้วก็อบจ.สกลนครก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัดสกลนคร อย่างเต็มใจครับผม
ที่นายกบอกว่า 18 อำเภอจะต้องมีป๊อกแทงเพราะอะไรไหมน้ำประปาสะอาดดื่มได้
ครับ
แต่อนาคตกำลังเตรียมอยู่
ครับกำลังเตรียมโครงการอยู่นะครับเพราะนั้นก็ให้มีน้ำประปาสะอาด ในภารกิจที่เกินศักยภาพของอบต.เทศบาลอบจ.ก็จะลงมาช่วยสนับสนุนนะครับในเรื่องของกิจกรรมเพื่อให้พี่น้องชาวสกลนครมีความสุขครับตอนนี้เราก็ร่วมกับมูลนิธิฝนหยาดเดียวนะครับนำนักกีฬายิมนาสติกจากเดนมาร์กนะครับมาสอนที่โรงเรียนกีฬาสกลนครแล้วก็เปิดสอนให้กับเยาวชนทั่วไปที่สนใจนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างไอดอลให้กับเด็กได้รักกีฬานะครับทุกปัญหานะครับพี่น้องสามารถติดต่อนายกอบจ.ได้โดยตรงนะครับเพื่อลดช่องว่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ขั้นตอนต่างๆในการประสานงานโทรศัพท์ส่งเฟซส่งไลน์หรือประสานกับเจ้าหน้าที่ของอบจ.ที่มีอยู่ในแต่ละอำเภอ 18 อำเภอนะครับประสานผ่านรองนายกหรือสบจ.ทั้ง 36 เขตเลือกตั้งทำงานเป็นทีมเวิร์คครับผม Good Governance
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
เย้
โรงงานขุนแบงค์ปั๊มพระจังหวัดแพร่ผลิตด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยจากทีมงานคุณภาพครบวงจรสนใจโทร 0961843269 ขุนแบงค์เราจะดูแลอย่างดีที่สุดเครื่องมือแพทย์บริษัทเกรทฟรอนเทียร์ประเทศไทยจำกัดผลิตด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยปลอดภัยได้มาตรฐานสากลตรวจ ATK ถุงมือชุดตรวจปลอดเชื้อยี่ห้อ A2F Safe เรื่องความปลอดภัย
ท้องถิ่นเพื่อประชาชน
Good Governance
ก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวความเป็นอยู่การประกอบอาชีพความดีความเด่นของแต่ละจังหวัด
ทุกวันพุธบ่าย3 โมงถึงบ่าย3 โมงครึ่ง
Good Governance
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ 02 466 9955
สนับสนุนโดยบ้านที่ดินคอนโดจากแบม ยาสีฟันสมุนไพรไมพลูเฮิร์บ
แล้วก็ทีมบริหารอบจ.
โอ้ค่ะ
ออกมาเยี่ยมลงพื้นที่นะครับในเรื่องของสมาร์ทฟาร์มนะครับเกษตรของคนรุ่นใหม่
ค่ะ เกษตรรุ่นใหม่เนี่ยนะ
นะครับที่ผสมผสานระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็อบจ.ก็จะมาช่วยเรื่องการตลาดนะครับ
โอ้ค่ะ
แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ก้าวสู่ความเป็นอินเตอร์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับท่านนายกสุพงษ์คำจวงแล้ว
นี่เรามีพร้อมทุกอย่าง
นี่
ไส้เดือนเรามีฟาร์มเรามี
ค่ะ
วัวเรามีต่อไปแพะจะมาอีก
ฟาร์มเรานะครับเราเลี้ยงไส้เดือนเพื่อที่จะผลิตปุ๋ยแนะนำให้สมาชิกในกลุ่มเราเลี้ยง
ค่ะ
เพื่อที่จะใช้เองในสวนครัวนะครับอย่างต้นไม้ในสวนเราแล้วก็ผักในสวนเราใช้มูลไส้เดือนอย่างเดียว
ค่ะ
รวมถึงนาข้าวด้วยครับใช้มูลไส้เดือนอย่างเดียวครับทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านชูพงศ์ก็ส่งเสริมนะครับเพราะว่าโครงการนอนนาแก้จน
นี่ วันนี้นายกดร.บุญชูคำจวงบอกว่า กินแล้วประโยชน์แล้วกินแล้วปลอดภัยเพราะว่าเราไม่มีสารเคมี <laughs> ท่านสจกินแล้ว เอาดีท่านผู้ชมดูค่ะนี่โอ้โหนายกก็กินแบบอันนี้การันตีเกษตรกรรุ่นเก่ารุ่นใหม่แต่ที่แบบที่นี่คือสมาร์ทฟาร์มใช่ไหมท่าน
สมาร์ทฟาร์มปลอดสารเคมีครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกินได้อร่อยดีแล้วก็มีความสุขใช่ไหม
ครับนอกจากที่เข้ารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย
จ้ะ
อบจ.ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของ
อุปกรณ์ส่งเสริมสนับสนุน
การอุปกรณ์ในการส่งเสริมการทำงานความรู้หรือตลาดนะครับ
อันนี้สำคัญเลย
แล้วก็ตอนนี้อบจ.กำลังทำแพลตฟอร์มเว็บไซต์นะครับขายสินค้าของคนจังหวัดสกลนครทั้งจังหวัดนะครับ
ทำแล้วไปขายใครที่ไหนไม่ได้ โอ้
ตอนนี้กำลังออกแบบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเว็บไซต์ตัวนี้จะรวบรวมเอาสินค้าแต่ละหมู่บ้านนะครับเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์
ของอบจ.
ของอบจ.สกลนครนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน
สมาร์ทฟาร์มอาหารกินเป็นยาเย้ สายพันธุ์อะไร
American Night Color ครับ
American Night Color โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ
ข้างๆก็คือเราขยายเรียบร้อยแล้ว
โอ้นายกดูสิ
โลละ500ครับ
กิโล 500นะครับ
ฮะ โอ้โห
เราสามารถขยายเป็นกะละมังแบบนี้ได้อีก4กะละมัง
นี่กะละมังละ 1,000 นะครับนับเลยครับ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ประมาณอยู่นี่ประมาณ200กะละมังครับ
โอ้โหนับไปทั่วเลยนายก <laughs> เอาพันคูณ
ลงทุน500
500จากเนี่ยเขา
ไส้เดือนเนี่ยขายได้3อย่างนะครับ
สามอย่างคือ
อันที่1คือปุ๋ย
ปุ๋ย
นะครับอันนี้ขายกิโลละ100ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันที่2
ตัว
ขาย
กิโลละ 500
กิโลละ 500 นะครับ
อันนี้คือเครื่องจักรนะเครื่องจักรนะ
ขายเยี่ยวขายเยี่ยว
สามก็คือน้ำเยี่ยวมันครับ
โอ้
ขายเป็นลิตรครับอันนี้
นี่ ครับอ่ะ
อันนี้
อันนี้ลิตรละเท่าไหร่นะ
เป็นน้ำหมักครับ
น้ำหมัก
น้ำหมักเป็นลิตรละ
ครับ ลิตรละ70 บาท
70 บาทเพราะฉะนั้นไส้เดือนขายได้3อย่างอย่างนี้นะครับแหนแดงนี่ก็คือเป็นพืชนะครับที่ขึ้นอยู่ในหนองหาน
ครับ ให้เลี้ยงครับ
แหล่งน้ำธรรมชาติของสกลนครนะครับแล้วก็มีข้อดีก็คือมีโปรตีนถึง
ค่ะ
30% สามารถที่จะเอาไปบดนะครับแล้วก็ทำผสมคนหัวอาหารได้นะครับเพราะว่าในฟางข้าวนะครับมีโปรตีนแค่ 1% นะครับในลำมีโปรตีนแค่ 7% คุณภาพเท่ากับปลาป่นนะครับ
เหรอแคลเซียมเลย
เพราะฉะนั้น แคลเซียมโปรตีนสุดยอดนะครับ
ก็คือแหนแดง
ครับเพราะฉะนั้นต้นทุนที่เกษตรกรจะมีกำไรหรือขาดทุนอยู่ที่ต้นทุนอาหารสัตว์นะครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเราเอาแหนแดงมาทำนะครับต้นทุนประมาณกิโลละ2 บาท
ไม่ต้องไปกลัวว่าจะเกิด
มีงานวิจัยรองรับนะครับ เลี้ยงโคขุนเลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมดครับ
ค่ะ
คุณสมบัตินะครับความทนต่อสภาพแวดล้อมนะครับจะสู้แหนแดงเกล็ดทองไม่ได้นะครับ
อันนี้ดีกว่าเหรอ
ครับอันนี้ทนกว่าเป็นการค้นพบโดยปศุสัตว์นะครับ
ก็ โอ้โหท่านผู้ชม
ที่หนองหานต้องมาดูงานที่สกลนครครับ
ถ้า
เมืองแห่งการศึกษาดูงานด้านเกษตรครับ
และ มีที่นี่สกลนค
สกลนคร
รเอาแหนเนี่ยใส่ลงไปในท้องนาพร้อมกับการเพาะปลูกข้าว1 ไร่ใส่ไปแค่เท่าไหร่
50 กิโล
50 กิโลจะกลายเป็น2 ตัน
ครับ
แล้วที่
ข้าวก็จะงอกงาม
ค่ะแล้วได้ไนโตรเจน
ครับ
ใช่ไหมไม่ต้องไปรอปุ๋ยเราอยู่ที่บ้าน
โคกละ
ตำบล
หากิน
อำเภอ จังหวัด เย้
ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนอย่างเดียวครับ
เนี่ยครับสจเป็นไงดูนายกเอง อร่อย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 
สุดยอด
สุดยอด นี่คือเกษตรผสมผสาน
เป็นธนาคารโคกระบือนะครับซึ่ง
ของใครมั่ง
ของสมาชิกครับ50 คนงวดนี้ ทางปศุสัตว์สนับสนุนครับ
เหรอ
ให้เกษตรกรในกลุ่มมายืมแล้วก็คืนลูกตัวแรก
ชาวบ้าน ที่แน่นอนประชาชนเข้มแข็ง
เข้มแข็ง
พี่น้องประชาชนในเขตตำบลขมิ้นหรือว่าเขตบ้านโคเลาะเราได้ ใช้สารที่เป็นปราศจากสารเคมีครับผม
เราก็ต้องมีเลี้ยงโคแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแต่ที่การเบ็ดเสร็จก็คือมีปลา
ครับมีปลาครับ
อันนี้โปรตีนที่
ครับ
เราเลี้ยงได้เอง
ครับผมแล้วก็ปล่อยเนื้อแดงเพื่อเป็นอาหารปลาด้วยขยายพันธุ์ดีครับ
เพราะฉะนั้นค่าหมูแพงกินอะไร
ก็กินหมูก็ได้เพราะเราเลี้ยงเอง
วันนี้ไข่ท้องตลาดเกือบ4 บาทแต่ไข่บ้านเอ็ม
ครับ ฟรีครับ
เป็นการใช้พื้นที่ทางการเกษตรได้เหมาะสมและก็คุ้มค่าที่สุดนะครับ ซึ่งใช้พื้นที่ได้ 12 เดือนทั้งปีนะครับ
ค่ะ
เป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวครับ
เราอยู่ที่โครงการ
นอนนาแก้จนประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
ประโยชน์ของ ปลูกเองกินเองปลอดภัยเองเรามาจากไหน
เล็กฟาร์มออร์แกนิกครับผม
ปลาจากไหนปลาอยู่ไหนอะปลา
ปลา biofloc ครับปลาสวนป่าบ้านดินครับ
ทำด้วยใจกินอย่างมีความสุข ปลอดสารปลอดสาร
ทั้งหมดทั้งมวลใน15 ไร่เนี่ยเราใช้ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์จุดนี้จุดเดียวความสูงประมาณ9 เมตรนะครับบรรจุน้ำได้ 8,000 ลิตรระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ 8,000 ลิตรเนี่ยถ้าแดดดีๆอย่างเงี้ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งก็เต็มแล้วนะครับ
เขาใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาช่วยนะครับก็เลยทำให้การบริหารจัดการในรูปแบบสมัยใหม่นะครับ
เป็นปลานิลที่เราเลี้ยงแบบ biofloc เลี้ยงแบบระบบปิดครับเราใช้หลักการของจุลินทรีย์ในการย่อยสลายมูลขี้ปลากลายเป็นก๊าซไนโตรเจนแล้วเหยกลับมาไปกับอากาศนะครับและใช้จุลินทรีย์ในการเลี้ยงปลาด้วยเป็นปลาที่สะอาดสังเกตได้ง่ายคือลำไส้เขาจะขาวนะครับกลิ่นคาวจะน้อยรสชาติเนื้อเขาจะนุ่มปลาธรรมชาติเพราะว่าเขาว่ายน้ำตลอดเวลา น้ำเป็นสีอย่างนี้น้ำมาสีจากกากน้ำตาลนะครับ
โอ้เหรอ
จากกากน้ำตาลเพราะอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีคือความหวานจากกากน้ำตาลจะมีหัวอาหารสำเร็จด้วยนะครับอาหารสำเร็จให้เป็นเวลากลางวันใช้พลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดกลางวัน
ไม่ใช่ ทั้งหมด ดูแลทุกสิ่ง
เพราะทุกอย่างใช้แอปพลิเคชันผ่านมือถือคนจะเป็นเจ้าของสามารถดูทั่วๆไปได้ขอทุกที่มีอินเทอร์เน็ตบอกทุกอย่างเป็นกราฟเหมาะสำหรับผู้บริหารเหมาะสำหรับเจ้าของฟาร์มเลยนะ
คนรุ่นใหม่ทำการเกษตรที่เก็บรายละเอียดได้นะครับ
โดยการส่งเสริมของอบจ.
ปลาธรรมชาติมันมีปัญหาในเรื่องของโรคพยาธิใบไม้ในตับถ้ากินดิบใช่ไหมครับแล้วก็มีพยาธิบางตัวที่เราไม่สามารถมองเห็นได้การเลี้ยงระบบ biofloc เนี่ยคือ bio คือสิ่งมีชีวิต floc ก็คือจุลินทรีย์ตัวหนึ่งนะครับเอามาช่วยในการบำบัดน้ำเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยเป็นน้ำที่ดีเหมาะสำหรับการเลี้ยงปลาปลาเขาก็จะอยู่อย่างมีความสุขนะครับมีความสุขเขาจะทานอาหารได้ดีแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเนื้อปลาก็จะอร่อยพอนำมาแปรรูปก็ได้หลากหลายเช่น
ค่ะ อันนี้ปลาส้ม
เรา อันนี้ปลาส้ม
ปลาล้า
ปลาลาข้าวคั่ว เป็นปลาเดียวอันนี้คือปลาเด็ดเดียวเหมือนกันเป็นแบบผีเสื้ออันนั้นแบบตัดหัวครับ
ได้ ผีเสื้อ ตัดหัว
เลี้ยงแบบ biofloc ก็คือมันยิ่งดีมากกว่าครับ คือจุดเด่นของเขาคือเขาเลี้ยงได้หนาแน่นมากๆได้มีกระบวนการจัดการที่ง่ายกว่า กับการถ่ายน้ำที่มีแบบระบบอัตโนมัติทุกอย่างควบคุมด้วยระบบ IoT หมดเลย
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านนายกอบจนะครับท่านดร.ชูพงษ์คำจวงนะครับแล้วก็ขอบคุณ3มหาลัยที่เป็นพี่เลี้ยงอย่างดีเลยครับมหาลัยราชภัฏสกลนครมหาลัยม.เกษตรแล้วก็มหาลัยราชมงคลนะครับ
บอกเลย ใช่ ค่ะ
ของได้ให้องค์ความรู้ได้ให้โอกาสได้ให้น้องๆได้มีสถานที่ฝึกงานแล้วก็ทำงานอย่างจริงจังเป็นการสร้างงาน
ค่ะ สร้างรายได้
สร้างเงินสร้างรายได้อย่างจริงจังและยั่งยืนเชื่อมต่อกับโครงการนอนนาแก้จนได้ครับ
Smart Farmer
Smart Farmer
แค่เจอก็เป็นสุขเย้
แค่จนก็เป็นสุข ผักเนี่ยสามารถปลูกด้วยน้ำเลี้ยงปลาได้เราเข้าในเรื่องของหลักการ Zero Waste ก็คือทำของเสียให้กลับมาใช้หน่อย
รอด
ได้บรรยากาศนะครับ
ขี้วัวเนี่ย ถ้าคนมองว่าเป็นสิ่งสกปรกก็คือสิ่งสกปรกแต่คนรุ่นใหม่เราคิดว่าเนี่ยคือเงินคือทองครับ เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยเราจะตากแล้วก็เอาใส่กระสอบเก็บไว้เอาไว้จำหน่ายตอนหน้าฝนกระสอบละ50 บาทครับ คือ1ปีเนี่ยเฉพาะขายขี้วัวเฉยก็สามารถซื้อทองได้เกือบ2 บาท เราจะปลูกผักขายครับตัดสัปดาห์ละ1 ครั้ง ขายที่ไหนเราขายผ่านช่องทางออนไลน์
ดินที่ผสมมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ส่วนผสมนะครับผมก็จะเป็นสูตรของแม่โจ้ครับจะมีแกลบดิบนะครับแกลบดำนะครับมีมูลวัว มี มูลไก่มีขุยมะพร้าวครับมีหน้าดินแล้วก็มีน้ำหมักสูตรพิเศษของเราที่เราทำเองภายในฟาร์มนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ จะซื้อผักจากเล็กฟาร์มไปเนี่ย ปลอดภัย
100% ครับผม
พอทานแล้วให้ บำรุงสุขภาพไม่เป็นอันตรายสามารถลดหุ่นได้
ลดหุ่นได้สังเกตนะคะ เรายังมีอะไรไหมคะ น้ำไผ่กิมจูกินแล้วอร่อยนะดูเพิ่มอนุมูลอิสระทำให้แก่ยากท่านนายกของฉันเนี่ยตอนนี้นะคะ72แต่ดูเหมือนกับคน54นะคะแล้วก็ดูท่านผอ.ฉันเนี่ยค่ะตอนนี้อาศัย ร่างหลานยายอยู่ที่จริงนะท่านอายุมากแล้ว <laughs> แต่จะสวยใสเพราะอะไรสวยใสเพราะว่าเธอกินกาแฟแล้วก็น้ำเพื่อสุขภาพแล้วก็ผักเพื่อสุขภาพคนเราถ้ากินอาหารสุขภาพสุขภาพร่างกายก็ดีค่ะ
เกษตรยุคใหม่ใส่ใจคุณภาพเย้ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วงผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
02-466-9955
ลูกชิ้นหมูผลิตจากเครื่องจักรอันทันสมัยพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดหมูยอน้ำยำสัญลักษณ์หมู3ตัวตรา PJP ผลิตโดย PJP Food จำกัดโทร 02-756-2340 กินได้อร่อยดีมีความสุขเครื่องมือแพทย์บริษัทเกรทฟรอนเทียร์ประเทศไทยจำกัดผลิตด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยปลอดภัยได้มาตรฐานสากลตรวจ ATK ถุงมือชุดตรวจปลอดเชื้อยี่ห้อ A2F เซฟเรื่องความปลอดภัย
ท้องถิ่นเพื่อประชาชน
Good Governance
ก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวความเป็นอยู่การประกอบอาชีพความดีความเด่นของแต่ละจังหวัด
ทุกวันพุธบ่าย 3 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง
Good Governance
สนับสนุนโดยโรงงานขุนแบงค์ปั๊มพระจังหวัดแพร่ 096-184-3269
ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้มาที่งานแถลงข่าวโครงการแพทย์อาสาพอสมูลนิธิร่มเกล้าเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารแล้วก็มีพิธีการเซ็น MOU โครงการแพทย์อาสาพอสเนี่ยร่วมกับ DNA Wellness เขาใหญ่แถลงโครงการที่จะอบรมแพทย์อาสานะคะสร้างแพทย์อาสาพอส 3,000 คนเพื่อเตรียมความพร้อม
โดยเป้าหมายครับ โดยเป้าหมาย 77 จังหวัดเนี่ยประมาณ 70,000 ถึง 80,000 คน
DNA Wellness ก็ร่วมกับทางพอสในการที่จะจัดพัฒนาบุคลากรทางแพทย์นะฮะทางการแพทย์เป็นจิตอาสา
โครงการ DNA Wellness ซึ่งกำลังจะร่วมกับ โครงการแพทย์อาสาพอส เพื่อทำการจุดพลุ สร้างแพทย์อาสา ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยในบริบทที่สังคมไทยในอนาคตก็ต้องการแพทย์อาสามากขึ้นเราเป็นศูนย์การเรียนรู้
เพราะเราคือจิตอาสา เราจะทำแพทย์อาสาให้เยอะและเพื่อที่จะตอบสนองกับผู้ที่ป่วยไข้ คนที่ด้อยโอกาสได้กลับมาสุขภาพดีอย่างสามารถสู้ไหมคะ
สู้ๆนะครับสู้ๆครับ
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงคนเราเนี่ยค่ะถ้าไม่ป่วยไข้ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแต่ที่สำคัญถ้ามันเกิดไม่รู้จะไปไหนเรามีอยู่ที่ DNA Wellness เขาใหญ่ ชีวิตง่ายๆเฮงได้หลายเด้งค่ะวันนี้ไปดูบรรยากาศในงานกันโอ้โหราคาถูกหมดเลยค่ะท่านผู้ชมไปกัน
ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์เองเนี่ยท่านสั่งการว่าให้พวกเราเนี่ยมาร่วมกันนะครับกับทางห้างนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างโลตัสนะครับบิ๊กซีแมคโครท็อปนะครับจัด กิจกรรมในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับที่จะลดราคาไก่ต้มสุกจำนวน 100,000 ตัวทุกห้างขายราคาเดียวกันหมดคือ189 บาททุกห้างก็มีการจัดชุดประหยัดนะครับรับช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังจะมีผลไม้นะครับที่จะลดราคาลงมาด้วยรวมทั้งของเส้นไหว้นะครับไม่ว่าจะเป็นขนมเทียนขนมเข่งวันนี้ไข่ไก่ก็ยังอยู่ที่แผงละ99 บาทนะครับหมูก็เนื้อแดงก็ราคาก็ที่180 บาทนะครับแล้วก็จะมีแนวโน้มปรับลดลงมาอีกเครื่องใช้ไฟฟ้า
ลดอีก
ก็มาลดด้วยพี่น้องประชาชนนะครับผู้ค้าผู้ขายนะครับรายใดนะครับที่ไปฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับตรงนี้ถือว่าไม่น่ารักนะครับแล้วก็ ถ้าพบเห็นนะครับก็โปรดแจ้งได้ที่สายด่วน1569กรมการค้าภายในครับ
ก็สินค้าที่จำเป็นในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับเราก็ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการค้านะฮะช่วยลด ค่าครองชีพในส่วนนี้นะครับลดกำไรลงหน่อยนะครับเพื่อมาช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย
ราคาห้างกับราคาที่ข้างนอกค่ะใกล้เคียงกัน
ทุกห้างช่วยกระทรวงพาณิชย์ประหยัด มหาวิทยาลัยม.บุรพาบางแสนจังหวัดชลบุรีก็ได้มาเปิดบูธสนับสนุนและก็ส่งเสริมนำนวัตกรรมความรู้เข้าไปปรับปรุงและก็เสริมยอดให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีรายได้ชุมชนเข้มแข็งเราไปดูกันครับท่านผู้ชมมาดูค่ะ
ม.บุรพาเองก็มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับแหล่งท่องเที่ยวการจัดการบริหารขยะหรือแม้กระทั่งการทำตลาดนะครับเรามีองค์ความรู้ที่หลากหลายนะครับม.บุรพาเองเนี่ยพยายามตอกย้ำความเป็นมหาลัยชั้นนำในภาคตะวันออกเนี่ยด้วยการใช้องค์ความรู้นะครับที่เหมาะกับชุมชนสังคมและท้องถิ่นนะครับ
ม.
ม.
บุรพา
บุรพาส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน
ชุมชน
เย้
อย่างชันโรงใครจะคิดว่ามันเป็นสบู่และที่สำคัญผ้าขาวม้าใครจะคิดว่ามันเป็นมาลัยกรเสื้ออย่างนี้ย้อมด้วยมะพร้าวแล้วก็ขนมซึ่งอร่อยหอยนางรมที่อร่อยนี่โดยเฉพาะผอ.ฉันนี่สบู่ชันโรงแล้วออกมาเป็นอะไรไหมคะลายสครับที่สวยงามและนี่กินหอยนางรมสดจะไม่พอต้องกินหอยนางรมแห้งเป็นข้าวเกรียบท่าโสมและนี่ค่ะแป้งเท้ายายม่อมเราต้องยอมว่าสุดยอดและก็ที่กาแฟเราเอาเป็นมะพร้าวกะทิมาเป็นส่วนผสมและนี่บัตรชะออนทำให้หน้าสวยแน่นอนและที่โคมไฟที่สวยงามเด่นชัดและก็นี่ค่ะน้ำผึ้งไม่ใช่น้ำผึ้ง น้ำอ้อยครับ
น้ำอ้อย
นี่ ถ้าอย่างนี้ช้างชอบแต่อันนี้คนชอบเพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์เลยว่าม.บุรพานำมาซึ่งนวัตกรรมU2T ม.บุรพาเย้ บางแสนทำให้ชุมชนเข้มแข็ง ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน วันนี้เวลาหมดเวลาเดี๋ยวต้องไปกันก่อนไปก่อนไหมอาจารย์สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ